คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มันบ่เหมาะสมกับน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ฉะนั้นฮ้องป้อฮ้องแม่ปี้ป้าน้าอามาผ่อตวยเน้อเจ้า เพื่อเปิ้นจะหื้อกำแนะนำอะหยังต่างๆอีเนาะก่อนที่จะผ่อคลิปนะเจ้า แสงก็ฝากกดไลค์หื้อเหียน้อยเด้อ ขอบคุณเจ้า
เดี๋ยวเปิ่นจะท้ายตัว คือตัวท้าย ทดสอบ ระดับลิ้นว่าลิ้นของตัวเนี่ยโอเคหรือเปล่า อันตัวก็บ่ต้องมาแย้งเพราะเปิ่นซื้อไอติมมานี่ล่ะตัวห้ามแย้งห้ามหันเป็นเด็ดขาดเพราะว่าเปิ่นจะเอาไอติมซ่อน แล้วตัวก็มาทายว่าไอติมนี้มีรสชาติเป็นยังไงรสชาติสีอะไรถ้าทายผิด ก็จะโดนลงโทษด้วยการเขียนปากกาเมจิก มาเร็วๆอ่านมาอย่าให้เสียเวลานะเดี๋ยวไปคลินิกทำฟันอยู่เนี่ย โอ้ ฮะเป็น คลิปง่ายๆเลยเดี๋ยวจะไปเอาเสื้อเอาเสื้อเขาอยู่เป็นคลิปง่ายๆเลยนะคะมานั่งโอเคสวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือช่อง The Khawnieow นะคะวันนี้เราก็จะมาทายไอติมนะคะว่าไอติมรสนี้เนี่ยมันมีรสชาติยังไงบ้างนะคะมานั่งข้างล่างเซเฮนะวันนี้นะคะเราจะมาทายรสชาติของไอติมนะคะว่าไอติมเนี้ยมันมีรสชาติไงบ้างแสงมันเข้าก่อน เขาก็หันหน้ามาตรงนี้ก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมนะคะเพราะว่าเราจะหันหน้ามาอีกทางหนึ่งเพราะว่าแสงมันไม่ได้ฮะ
นี่
หันหน้ามาทางนี้เนาะโอเคโอเคเปิดตรงหนังข้างซ้ายเพราะว่าข้างขวามันบ่ค่อยสวยอะ
เออเนี่ย อืมข้างไหนก็สวยแหละ
หูคนกลาง
โอ้ย มีเขินแล้วก็กูเจ็บตัวตลอดเลย
นี่นะคะไอติมของเราอยู่ในนี้นะคะทุกคน ลืมบอกว่าเขาจะมาอย่าง โอเคค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็มันไก่ไปก่อนโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะแสงก็จะมาทำคลิปให้แฟนนะคะลิ้นแฟนว่าลิ้นแฟนเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ มีปฏิกิริยายังไงต่อรสชาตินะคะของอาร์ตไปดัดฟันมานะคะลิ้นมันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะทุกคน
เปลี่ยนสิ ตั้งแต่เจอตัว
เดี๋ยวเปิ่นจะมีคือตัวทั้งหมด5รสชาตินะ
เอ๊ะฮะรสชาติจิ๊บจิ๊บ
5รสชาติถ้าเรามี5รสชาตินะคะให้อาร์ตได้ลิ้มรสเนาะ
จอกกระจอกมากเลยครับ ไม่เห็นจะยากเลย
ตัวเขาเยอะมานี่หน่อยเพราะว่ามันบ่ค่อยหัน เนี่ยมันขาวๆหน่อยมันน้ำ เรามี5รสชาติให้อาร์ตได้ลิ้มลองนะคะเดี๋ยวเรามาปิดตากันก่อนถ้า ถ้าอันไหนที่มันทายผิด เราจะเขียนด้วยปากกาเมจิกให้อาร์ตเลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับซ้ายขวา แล้วให้อาร์ตชี้แบบเอาจะเอาซ้ายหรือจะเอาขวา ถ้าจะเอาขวาเนี่ย แบบเนี้ยหัวใหญ่โดนไป
ไปเอาเกมนี้มาจากไหนวะ
10 เซนแต่ว่าถ้าเอาหัวเล็กเนี่ย ก็โดนไป5
เดี๋ยวก่อน
เซนนะ
แล้วกูจะได้อะไร
เออได้ความเพลิดเพลินมาโอเค เรามาเริ่มกันเลย
ไม่เข้าใจเลย
รับตานะ นี่เหล็กยัง
เลขห้า
พิษนี่มันนิ้วโง่
ใช่อะไร เงินใดมันต่างหาก
ไอติมของเรามาแล้วนะคะ น่ะมาอ่านหันแน่นอนเลย
อาหาร
หันหน้าไปทางพุ่น เออ
คันจมูก
โอเคมา เริ่มเลยนะคะ ไอติมอันแรกนะคะ
จิ๊บจิ๊บง่ายๆนะครับโอ้ยฟังเสียงก็รู้แล้ว
อุ๊ย อันนี้ไม่เอา
ดมกลิ่นก็รู้แล้วเนี่ย
นี้ดีกว่า
นี่รู้ละนี่อันนี้รู้แล้วครับ อย่าจูบมาให้กิน
อะไรอย่าง
ห้ามจูบมาให้กิน
ว่าบอไปได้จูบไปได้จูบ โอเคนะคะทุกคนเมื่อกี้แบตหมดเราก็เลยเอาไอติมไปซ่อนโอเคเดี๋ยวเรามาให้อาร์ตชิมกันเลย
ขอจับกันได้ก่อน
มาได้อ่ะ รสชาติเป็นจะได้
เปรี้ยว
มันคือรสอะไร
มันมีกลิ่นของบู โคลาบูอ่ะ โคลาบูฮาวาย
มาคือกินแฮม อันเนี้ยบอกว่ามันมี3รสชาติ
เหมือนขนมนั่นน่ะที่เป็นลิ้นอ่ะ รสชาติเหมือนขนมที่เป็นลิ้นอ่ะเคยกินก่อน ขนมยาวๆอ่ะ
มันมี3รสชาติอ๋อบอกขึ้นเลยว่า หมูเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ถูกต้องละ เอ้ยบัจใจ โอเคโอเค ตอนแรกอาร์ตมันบอกว่ามีบลูเบอรี่แล้วก็โฮล่าแต่แสงมันไม่ได้บอกว่ามีสตรอเบอรี่แต่แสงพูดไปว่ามันมีสตรอเบอรี่นะคะทุกคน
อ้าวคน นี้โดนตัวต้องโดนกะ
ว่า บอก มาโดน
ตัวโดนเพราะเป็นตอบถูก มันเหรอ
แต่มันไม่ได้มีในกติกา
เฮ้ย
โมคะอันเนี้ยโมคะ
ทำไมต้องโมฆะ <laughs> โอ้ย
มาต่อไป อันที่สอง
อุตส่าห์ตอบถูกแล้วนะเว้ย
อันที่สองนะคะ
<laughs> ตัวต้องโดนนะก็นี่ตัวต้องโดนนะตอบถูกอ่ะ
อันนี้นะคะทุกคน กินนี้เนาะ
ขี้โกงว่ะ อุตส่าห์ตอบถูกแล้วอะไรวะ กูได้อะไรเนี่ย ฮะ
เรียกความเพลิดเพลิน
อะไรวะ ทำไมต้องเน้นวะ อันนี้พูดแล้วอันนี้จะเป็นจรวดเนี่ยอันนี้จะเป็นจรวดเนี่ย
อ่ะจรวดรสหยัง
สีแดง
ผิด ไม่ใช่จรวด รสหยัง
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ มันก็
ถูกต้อง
อ้าวตัวโดน
บ่โดน
เอาซ้ายเอาขวา
บ่โดนบ่ไม่โดน
แล้วเปิ่นจะได้ไอ้หยังเนี่ยเปิ้นเล่น ตัวต้องโดนตัวอู้ตะกี้แล้วรู้ป่ะถ้าเปิ่นตอบถูกตัวโดนมันก็ตัวเออเอ๊ะ
บอ
ก็ไปดูคลิปเลย ตัวต้องโดนนะก็นี่ตัวต้องโดนนะเปิ่นตอบถูกอ่ะใช่ไหมทุกคน แข่งขี้โกงครับ
อันนี้อาร์ตตอบถูกนะคะเยี่ยมมากเลยต่อไปอันต่อไป
มาใจ
อันต่อไปรับตารับตา
โอ้ย เนี่ย
หลับตานะคะ ต่อไปอันนี้รส
รถไถ
นี่นะคะทุกคน โอเค มันก็อันง่ายๆ
ง่ายๆอ่ะ ธรรมดา
อ่ะ
เด็กๆก็เล่นได้
รสอะไร
ช็อกโกแลตมาอันแรกเลยอะ ผลไม้รวม
แน่ใจ
นี่ก่อน ขอมกำเนาะ เขียวเล็กรู้ขึ้นหายอะ ช็อกโกแลตมันปิ๊บปากอะ รสส้ม ผลไม้รวม
แน่ใจ แน่นะ อันเฉลย เปิด ผิดนะจ๊ะ นี่คือ
สตรอเบอรี่
กลิ่นสับปะรด และคอเปล่าช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ ผิดมาจะเอาอันไหนรับตาเอาอันไหนซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
เอาได้ก่อน
มาได้ซ้ายหรือขวา
แล้วตัวทำไมหมดโดนอ่ะคีย์เป็นตอบถูก
เร็วเร็ว
แล้วคนตอบถูกมันได้เหรอ
เปิดเพิ่งเขียนเห็นมั้ยอ๋อเห็นหรอปะ มาซ้ายหรือขวา
ใช่
วนนะ เดี๋ยวมันนกออกเลยเอาแอลกอฮอล์ออกกันเบล10 เซน
หมิ่นอะ
มาใกล้ๆมาใกล้
หน้าคนขาวขาว
เอาหัวลง
เป็นมะเร็งอะหน้าคนขาวกว่าตัวแฮม
ๆเออ
พอ
10 เซนไง
10 เซนพ่องเนี่ยเป็นศอกเลยเนี่ย
โอเคเก่งมาก
โคตรเหม็นอะ
จะไปทำอัน ฮะ เข้าตา
เป็นอะไรอย่างเนี้ยเข้าใจเลย
ก็
กี่อันล่ะ
ทำอันมึง
อันก็สองอัน
ทำอัน
ขึ้นมากี่อันนี่
ขึ้นมา5 อันใช้4 อันกับป๊อละ มือออก
รสชาติยาวๆไข่ตอบถูกกัน โคตรเก่งอ่ะเกีย
เบียนไปก่อนเลยครับ
นี่อย่างนี้
กำอ่ะ มา
จุ๊บเลย
มาได้จูบโอ้โหอ่ะกิ๊บปากหาที่จะกลัวอย่างเราเรียกว่ามันจะไหลอะ หันหน้ามา
อันยังไง
เอาเร็วๆอ่ะ
ใจละ ใจใจใจ
เร็วๆอ่ะ
อันยังเนี่ย
เอาโอ้กันนโอ้ยน้องหมา
น้องหมา
ไอติม
น้องหมา เอี้ย เอี้ย อันยังนี่
ไอติมละลายเร็วๆอ่ะขัดใจจูบไอติมละลาย โอ้โหไอติมรสขี้นะคะทุกคน ขี้อะไรออกมาด้วย แล้วว่าจูมา
โอ้น่าจะ
มันทิ้งอ่ะหน้าที่จะจูบมา มดๆน่ะ
นี่ขี้กะ
เออขี้มันนะ
หาหู หาหู หาตั้งงิดใจตั้งแต่ฮะคอตื่นตะกี้ละ
แต่เปิดมาได้จูบ นมพอ
โอ้
บาหันจะน่าเกลียดตรงไหนเลยขิ้งกระหามขี้ขิ้งกวน
ตัวลองเอาไปวางข้างโถ <laughs> ฮะ เอาไปวางข้างโถดู
กำ มาละลาย
ว่าละมันบะใจอ่ะมัน
มันเป็นไอติมรสนี่แล้วเปิดเอาเข้าซุกไง
ทำแม่งเงี้ยคือ มันต้องมีอย่างสักอย่างบะใจว่าเฮ้ยจิ้มไอติมอย่างเดียว
เอาก็เอาแต่ว่าถ้าเปิดว่า
<laughs> มันตะหงิดตะหงิดนะครับ
แต่ว่าเปิดว่าคอนเทนต์นี่ก็โอเคอยู่นะ
<laughs>
รสชาติไอติมเนี่ย โอเคก่อนไปได้ก่อนสุดท้ายนะจ๊ะ
พ่อตัวบอกว่าซื้อมา5 อันไงแล้วเราก็กิน4 อันอ่ะมันทำแม่งทำแม่งอ่ะ
เพราะเดี๋ยวมันก็ซื้อมาสี่อันนี้ นี่เหลี่ยมอันหนึ่งมาได้แกนี่ มันเป็นรสโคลาแล้วก็รสช็อกโกแลตไงจะได้ตกต้องทายถูกอยู่แล้ว เปิดก็คิดว่าเปิดก็เฉลยเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ได้อะถึงจะหวานแค่ไหนก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย
โอเค
หน้าตามีผลมากเลยนะครับ เพราะ
กำจะไปคลิป โอเคค่ะทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะคะผ่านนะคะ ได้ขีดหน้าฟรีด้วย สุดยอดมากเลยโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ถึงว่าละ
Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบา
กูเล่นแล้วได้อะไรอ่ะ
ย
กูถึงว่านะทำไมกูชนะไม่ได้อะไรเลย
<laughs>